กราบตักทายสวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนวันนี้กีเดินทางเขาป้าท่านทุกคนนี่ไปน้ำกันเดิวจีค้ค้อนด้วยวันนี้แล้วก็มาจี้ตูวันนี้กำลังเดินทางออกจากบ้านท่านทุกคนอนะแต่บรรยาก,กาศวันนี้มีไม่ไม่ร่มทุกคนนะโอ้โหสีมีฝนหรือบอ่านทุกคนนะ लोगों के อ่ะทุกคนตัวนี้ก็เดินทางมอที่พักนะทุกคนนะไม่รายการนะเนี่ยอ่ะทุกคนตัวนี้ก็เอากระดังไผ่ไว้นะทุกคนนะไพ่ล้วก็สิไปหาเลาะป่าเลาะดงนะอยู่หาอยู่ห่างก,กินนะทุกคนอืมตอนนี้ก็ไปหาเลาะทุกคนอืมทุกคนตัวนี้ก็ไปหาเลาะพามาไปาเลาะตัวแรกๆนะทุกคน ตอนนี้มาเข่าแล้วทุกคนเสียงเฮาชุดเสียงทุกคนเฮาอยู่พุ่นแล้วทุกคนแกมดานพุ่นแล้วะเฮาอย่าพุ่นทุกคนเผาะดานกันแล้วด้วย

นังวกผมใชเขาโกนนะทุกคนนะว้มีโกนทุกคนเลย้าาเรามาหาโกนนทุกคนเข้าโกนนะทุกคน เนี่ยคทกคนเนี่ยกวนทัปวายนะทุกคน ็นหุ่นแล้วทุกคนเห็นหุ่นเลยเห็นหุ่นมาแล้วทุกคนเลยมันอยู่ในโกลทุกคนนี่ทุกคนเอาใเงยไปประมาณอยู่ปานอยู่ปันนี้นะทุกคนแต่เฮาามได้ถือพลาทุกคนเฮาไว้ได้อัดเจาะอันนี้กะอ่ะอันนี้กะอยู่จหาเลาะต่อทุกคนเลยมาในแนวเจาะแต่ว่ากระแตอยู่ในโกไม้นี่มาเลยอยู่ในโกลนี่นะทุกคนนะทุกคนหมูป่าลงมากินน้ำทุกคน

อ่ะลุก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 ไม่ลุกลุกไม่ม่โอ้เข้าโกนนะทุกคนเข้าโกนแนะนี่ทุกนโกนนี่ mày nghe mày nha con hát cụt con mùa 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 con mùa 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 Look to that. ご覧いただきましょう。 đây borai. Ah, lúc ấy cái gì oai cặp phi park bora. đây bora dài nhà nato bora. Oh, nhàng nèo chóc, đây cục mạng miền cồn. Luật bora. Bora bora. hao cồn bam bam đây bam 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 ơi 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 นี่ทุกคนตอนนี้ก็เหากะเดินทางมา่เอาผ้าจากยูยูที่พักนะทุกคนมาเจาะบาันี้ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ແນວກິນແຫຼງເພິ່ນເດີ້ມາເຈາະອອນແຈມບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດຕຮມືນ

thịt nó đâu có thịt mà đấy, thì mà mình mình bỏ nó cũng được. Nào giờ chúng ta dễ dàng chỉ thấy chỗ to rồi. đây mà. Ừ. mình lồm nó. Chó ở đó nè. con đồn lên cái nhẹ bỏ ở dưới đây, chó đi đâu con đây.

em là cái ảo, ảo ngon ừ, đây tù rồi thưa đây อ่ะอันนี้ก็เมื่อบัดนี้ยเมื่อให้กินกินข้าวหิวข้าวแล้วเอาเท่าน,นั้นเลยอ่ะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมหาหอดที่พักทุกคนเลยกำลังนึ่งข้าวอ่ะดีกว้า กาดกับรมนาวหนวาวโค้ด้วยวันนี้กาดดีอะทุกคนตอนนี้กับพักโคเรียร้อยยังมาปรุงนะทุกคนนะอากันนี้กับไส่เจยวทุกคนนะแจ่วกับไส้ลายเติมแล้วมนันนี้โคโคกดกันใ่้ โบก,ก็ได้ใส่พักใส่พักแล้วก็ใส่ไอ้เนี้ยลงแค้นอันนั้นอันนี้นีนนน้ยลงแค้นเนี่ยเคี่ยวหลังมั้งก็ตั้พักก็ซ้ำใส่ล้างาาอีกทีก,พก็พักโบโุ่รู้ักโบอันนี้พักเทมแล้วมั้งคือคือทั้งสองยางสามยาง Để mà gắn lên lắm mùng à, ừ. ừ. không biết ừ. Lại được phong liệu không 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 biết được phong liệu không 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 ใส่ใบพักตะกร้ะ,ะ <c oughs> ใจนะคร <c oughs> ับใส่น้ำจัน้อยทุกคนเลยแล้วก็ไปโคบัน

ทุกคนตอนนี้กใส่ใส่ใส่ย่าแขนะทุกคน cao sẽ tụi con ơi xìm quá à xẹp xẹp được con này ni mื้อ นั้นนะตื่น

ยินนะนี่มาแต่บ้านเลยอันแล้วบ่ข่าวโอ้พักกระเดาดุกคนเด้โอ้ยเก๊กเลยโอ้ยพี่น้องเลยหรบ้านนองบานาเ้ามาทุกคนแนวกินกินดูป้าอยู่โด่กทุกคนเด้โอ้มันอย่างนั้นหรอชูแบบนี้มาบาร์เอ้ามาทุกคน làm xếp con ba con đồng phải không ạ? ăn một cái xếp đấy à? xếp. Ừ. Ừ. xếp. Mình hì quá đấy. qua tô to, ăn chọn lưa đó. nhỉ. จ่อยเอาที่พังๆมันตั้งหลายเลยครับพักควรอก้อน้อยไม่น้อยานะก็มีพักมีเพิ่นเสมอปลาก็ได้น้อยนอยพักควรหรือโงที่บอกนี่ก็คือปีงเนาะออเจอเหรอปีงย่อแต่พอจะมาแนะนำมันจะยุ่อ่าวของ่ายกิแล้ว Có lương kín nó kín nắm chút lắm bảy Thao hầm nữa nghe chẳng hầm Hồ hình Nhâm là bên nó heo là bọt Ê, chuẩn đi มีขนะดมั้มีขนานี่ยเอาอย่างเงี้มีอะไรบ้างเนี่ยเอ้าทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะทุกคนนะเศรษฐกิจได้พักพอดเมนี้นี่นอนอู้ทุกคนเลยนี่กางแพรอู้เรียบร้อยนี่นอนอู้งหมออากาศกะบอหนาปั้นได้แต่ว่ามีลมอยู่ทุกคนเลยลมเฮ้โหยเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ีิจบแต่นนี้ทุกคนขอขอบคุณเจอกับครอบครัวพีพพพ่น้องที่เบิ่งรับชมฝากกดไลค์ like กดติดตามได้ทุทกคนเด้อเพิ่มเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจากด้ววันนี้ก็ให้ทุกคนอยู่ดีแม่งทุกคนอนะ่ะบ๊ายบายทุกคน